ครับ สวัสดีครับผมทักทายนะครับเสาร์ ที่9ครับ กรกฎาคม 2565 นะครับ เมื่อคืนนี้ฝนรินมาเมื่อวานนี้ก็ ออกมาแต่เช้าเมื่อวานนี้ก็มาจมอยู่ว่าฝนบ่ตกนะครับมื้อนี้ ก็ถือว่ารินมาให้ ต่ออายุ ต้นข้าวในนานะครับ ต่ออายุขึ้นมาจักหน่อยเนี่ย ก็ถือว่าสูงน้อยนึงครับ ผมก็เลย ออกมาหารอเบิ่งนาคือเก่าครับ จักหน่อยก็ สิได้ไปเฮ็ดงานนะครับ ก็มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ก็สิไปเข้าประจำการคือเก่า อันนี้เป็นต้นบักเงาะ ครับ หารอเบิ่ง ต้นกระเจียวครับต้นกระเจียวนี่ปลูกไว้นำข้าง เหง้ากล้วยครับมีแต่กระเจียวเป็นกระเจียวขาวนะครับ บรรยากาศเฮา เสียงพงเสียงเพลงมันเปิดอยู่ก็เป็นงานแต่งครับงานแต่ง ในหมู่บ้านนี่ล่ะ ถืกฝนแล้วก็งามอยู่ครับ นี่มะขามเทศ มะขามเทศต้นข้าวเป็น ปลูกด้วยเม็ดครับบัดนี้เอา พันธุ์ใหญ่มาเสียบนะครับอันนี้เป็นแปลง ผัก อีตูไทยเฮานะครับ ฝั่งขวานี่ก็เป็นผักอีตูลาว นี่เป็นใบแมงลักอันนี้เป็น กะเพราครับ นี่ก็เป็นพวกแปลง กระเทียม ครับกระเทียมนะ ปลูกไว้สามปีครับถือว่าปลูกไว้หลายอย่างอยู่เป็นสวน ขนาดย่อมๆครับเป็นบ้านสวนออมสุขน้อยๆของเฮา ของเก่าขึ้นมาก็เป็นพวก แต่เก่านี่แถวนี้เป็นป่าไผ่หมด ป่าไผ่แบบนี้แหละครับนี่ วันนี้พอมันอายุมันหลายหรือว่า10 ปี กว่าๆขึ้นก็มันขึ้น โคนขึ้นอย่างเนี้ยก็ตัดออกไปครับวันนี้พอมีพื้นที่ว่างเราก็ปลูก เอาหมู่นี้มาปลูกแซมนะครับ ก็บ่ได้ปลูกไผ่ตืมนะครับ ก็ถือว่าปลูกไปแล้วก็ เมื่อมันถึงอายุไขมันแล้วเราก็เอา ออกครับหาแนวอื่นเป็นพืชคลุมดินมาปลูกแทน เมื่อวานมันก็สั่งหน่อไม้อยู่ดอกครับเมื่อวานไม่พอกัน <coughs> บางคนมันก็สั่งหน่อไม้ก็เดี๋ยวเอาไปให้เพิ่นครับมื้อมันมีเนาะ นี่ก็เป็นต้นหกม่วงครับถึกฝน เดี๋ยวพายาง ไปเลาะเบิ่ง เมื่อวานนี่ ได้ข่าวว่าผู้ใดจุดไฟบุญนี่ จุดไฟแล้วบัดนี้พอดีมัน ลามเข้ามานะครับลามเข้ามาในพื้นที่ ไอ้พวกแถวไอ้ ต้นมะขามเปรี้ยวเฮานะครับ พอดีแม่น้องออมสุขส่งรูปไปเบิ่งอยู่บ้านผมเขาเวียนอยู่ อันนี้ของเพิ่นเฮ็ดดีครับนี่เฮ็ดดีก็ต้องชื่นชมเพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดงามอยู่ของ ป้า ดำนาครับเป็นไงครับดำนา เขาเรางามจ้ะ เพิ่นมีน้ำมีหยังข้างๆมันก็ ปลูกกันนี่ครับปลูกหญ้าเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงงัวเนาะ ถือว่าเพิ่นเฮ็ดผสมผสานได้งามดีอยู่ อันนี้เป็นเขตแดนกันครับ ทางนี้แดนทางเพิ่นปลูก ต้นยูคาครับนี่ก็ใหญ่แล้วยูคามันก็ใหญ่เร็วอยู่ ทางนี้ก็เป็นแดนของเฮาครับทางนี้ก็สิเป็นพวกต้นบักฮุ่ง นี่ ฝนก็ออกมาซุ่มแหน่จักหน่อย พอมีแฮงใจแหน่บักขามครับ บักขามปีนี้ก็ถือว่าต้นใหญ่แหน่ทุกต้นอยู่ มีต้นที่3ที่บ่ค่อยเขียวนำหมู่ นี่คือต้นนี้ ว่ามันก็ใหญ่อยู่เดะแต่ว่ามันบ่แตก เฮ็ดสิแม่ออมสุขเอา ขี้งัวมาใส่อยู่ครับนี่ต้นนี้ บ่ค่อยแตกปานใด แต่ว่าต้นอื่นก็ถือว่า ได้ผลดีอยู่ ก็พยายามครับพยายาม ดูแลไป ครับอันนี้บักม่วงกะล่อนเด้นี่ครับต้นบักม่วงกะล่อนเอามาปลูกไว้ ถ้าหาต้นอื่นมาสับมาอันนี้ น้ำก็เหลือส่ำนี้ครับน้ำในคลองสูบใส่นา เห็นบ่สูบใส่นาใส่ข้าว ฝนก็ จั่งใดบุฝนปีนี้ ก็เอานิยายนำบ่ได้ เพราะว่ามาดีต้นหัวปีอยู่บ่หันวันนี้ก็ถิ่มช่วงมาโอ้ ยาวเลยครับ ถิ่มช่วงยาว ย่างไปเบิ่งหม้อง แม่ออมสุขเพิ่นว่าไฟไหม้กัน ครับ ทางนี้น้ำมันแห้ง แห้งแล้วที่เห็นป่าหญ้านี่ครับ เดี๋ยวว่าห้อยไฟอ๋อ มันลามมาจั่งซี้ นี่ครับถูก ง่าบักขาม ง่าบักขามใหม่ครับต้นนี้ ไหม้ป่าหญ้าไหม้ท่อน้ำครับนี่ ไหม้ท่อน้ำ ห้อยผู้ใดมาจุดบ่นี่ครับ จุดมาจากทางไหนเนาะนี่เนาะไฟไหมคือ มันลามมาจากทางพุ่น เห็นกองไฟอยู่ เป็นร่องรอยของไฟนะครับ ไฟทำลาย ล้างทุกสิ่งนะครับ ไม้ฮอดกอไผ่เฮา อันนี้เป็นหน่อไม้ ครับ ครับมาปีนี้รู้สึกว่าต้นไม้เขาใหญ่ขึ้นแน่ครับ มะค่าโมงครับ ปลูกแซมไว้ เพราะเป็นป่า ครับ อันนี้ถึง ปลาไหล ปลาไหลต้นไหลครับสำหรับตำสาดหรือว่าเฮ็ดกองข้าวเนาะ พวกนี้ ครับนี่ก็เป็นพวกหญ้าเนเปียอันนี้เอาโอ๊ตมัน มาตัดไปแล้ว ครับตัดให้งัวแล้ว ต้นมะขามปีนี้ถือว่าใหญ่ ปีกายนี่บ่ปานใดปีนี้ขึ้นท่วมหัวเลยครับ นี่สองต้นแต่ก่อนนี่ก็มีปัญหาอยู่ พยายามดอมรักษาไว้ยันบ่ยั้งนี่สองต้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ มั่นใจได้ 100% แล้วครับนี่ สูงท่วมหัวผมเลย ยาวไปพุ่นครับ ตัวนี้คลองกะ นี่ครับ มะขามเทศเอ้ยมะขามเปรี้ยวพันยักษ์ครับ ภูมิใจ <laughs> นี่ต้นไม้ปลูกไว้ครับใหญ่นี่เห็นเนาะครับบรรยากาศ ยามเช้าๆ ครับ ต้นไม้เรา นี่เป็นป่าอันนี้ก็ต้นบักซีดาครับห่อไว้ครับ บรรยากาศยามฝนตกลิ้นเนาะ ความเขียวงามครับ นี่ก็ <coughs> ซีดาครับเป็นตาเอา ซีดาครับหน่วย แม่เราเป็นผู้ห่อไว้เลย แต่ว่าผมจะเป็นคนเจ็บ <laughs> ครับอันนี้เป็นต้นแดงนะครับต้นไม้ต้นแดง ต้นตะเคียนคันจำบ่ผิดนะครับตะเคียนทอง ครับจังใดก็ได้ก็ ขอบคุณทุกการเบิ่งแยงทุกการติดตามนะครับเด้อ ครับเป็นบ้านสวนออมสุขเกษตรช่องน้อยๆของเฮาครับ ครับปีต้นไม้เฮา งามเกิดหลายอยู่ ครับ กระท่อมน้อย เดี๋ยวก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงนะครับเด้อ ไว้โอกาสหน้าก็พบพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับผม